สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะปุกกับมุ้ยเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านนะคะกำลังมองหาของขวัญของฝากนะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แหมอยากจะบอกงี้เลยค่ะลองมองหาสินค้าดีๆมีคุณภาพจากพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินไหมคะเขามีสินค้าดีมีคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะแล้วเรียกได้ว่าคัดสรรมาอย่างดีค่ะแต่ว่าสินค้าที่จะมีนั้นมีอะไรอย่างไรบ้างไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมหลายท่านกำลังมองหาของขวัญของฝากที่ดีและมีคุณภาพเพื่อส่งมอบนะคะแทนความรู้สึกให้กับใครหลายๆคนแน่นอนค่ะวันนี้เนี่ยเรามีสินค้าดีๆนะคะจากพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก.เนี่ยมาจำหน่ายเยอะมากๆเลยแต่ว่ามาจากโครงการอะไรอย่างไรวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านวุฒิพงษ์เนียมหอมค่ะท่านรองเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.มาร่วมพูดคุยในรายการตอนนี้ท่านรองอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีนะคะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทราบว่าทางสปก.เองเรามีการจัดโครงการดีๆเป็นการส่งความสุขปีใหม่นะคะเพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรประจำปี 2564
ใช่ครับ
อยากให้ท่านได้เล่าถึงที่มาวัตถุประสงค์ของโครงการนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ โครงการส่งความสุขปีใหม่ให้พี่น้องเกษตรกร ปี 2564 เนี่ยไม่ใช่ปีแรก
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นโครงการใหญ่ของกระทรวงเกษตรที่ให้ทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ส่งมอบความสุขในช่วงวันปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศ
ค่ะ
กิจกรรมก็จะมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ 1 ในเรื่องของวัตถุประสงค์เรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพจากการส่งเสริมของกระทรวงเกษตรที่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทุ่มเทการทำงานในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะนำ
ค่ะ
ผลผลิตความสำเร็จเนี่ยมานำเสนอกับพี่น้องประชาชนนะครับให้รับทราบว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละปีนะครับซึ่งสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆของกระทรวงเกษตรเนี่ยมีนับหมื่นนับแสนรายการนะครับก็จะทยอยหมุนเวียนนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการวัตถุประสงค์หลักนะครับอันหนึ่งที่เราจะส่งมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนก็คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องทำมาหากินทำไร่ทำนาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้พักผ่อน
ค่ะ
ในช่วงวันหยุดเหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับก็
ค่ะ
การจำหน่ายสินค้าแล้วก็มีรายได้เสริมเข้ามาในช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นความสุขประการหนึ่งของ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรไทยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่มาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าของเกษตรกรที่มาจำหน่ายในงานเนี่ยนะครับก็จะได้สินค้าที่ผลิตโดยตรงจากผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตได้มาพูดคุยแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยสุขใจทั้งผู้รับแล้วก็อิ่มใจทั้งผู้ให้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะเรียกได้ว่าสินค้าดีมีคุณภาพนะคะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อสปก.แต่จริงๆแล้วสปก.ไม่ได้แค่จัดหาที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรเท่านั้นนะคะเวลาเกษตรกรไปผลิตสินค้าเกษตรที่ดีมีคุณภาพนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เกษตรกรสามารถไปเจอกับผู้บริโภคได้ด้วยดังนั้นจริงๆแล้วกิจกรรมเหล่านี้แน่นอนสปก.มีอยู่ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
เราจัดกิจกรรมนี้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
กิจกรรมนี้จัด 23-25 ธันวาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับจัดที่เดียวนะครับจัดที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับที่ถนนราชดำเนิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นถนนสายหลักของกรุงเทพสายหนึ่งนะครับ
ค่ะกิจกรรมที่เราอยู่ในงานเรามีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างในงานนอกเหนือจากการจำหน่ายสินค้าแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ จำหน่ายสินค้าก็จะเป็นกิจกรรมหลักเลยนะครับใช่
ไฮไลท์เลยอะของงานนี้นะคะ
ก็เกษตรกรจาก 18 จังหวัดนะครับก็จะคัดสินค้าดีๆมาร่วมจำหน่ายในงานแล้วก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราก็จะเอา
ค่ะ
อาจารย์จากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมาสอนการ
ค่ะ ค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเรียกภาษาบ้านๆก็คืองานชาววัง
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามันนำมาสาธิตเนี่ยก็จะมีให้เห็นได้ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเป็นงานที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะสวยงามเป็นแบบไทยนะครับแล้วก็ นำมาสาธิตมีนิทรรศการแล้วก็สาธิตให้ประชาชนที่มาชมงานเนี่ยได้ลองทำดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ คือ เป็นศิลปะเป็นอะไรที่แบบชาววังประดิษฐ์ประดอยโอ้ไม่ใช่ว่าเราจะเรียนกันได้ง่ายๆนะคะแต่ว่าในวันงานเนี่ยเรามีสอนเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมท่านรองได้กรุณาเล่าให้ฟังถึงสินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่มาจากทั่วประเทศเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ดูกันสักนิดได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
สินค้าที่นำมาจำหน่ายเผื่อว่าคุณผู้ชมจะบอกเอ้ยมาแล้วจะซื้ออะไรได้บ้างเรามีสินค้าดีสินค้าเด่นที่คัดมาแล้ว
ครับ ครับ
มีอะไรยังไงบ้างพอจะยกตัวอย่างได้บ้างไหมคะ
ครับ ก็สินค้าที่นำมาในงานเนี่ยนะครับ3วัน
ค่ะ ค่ะ
23-25 ธันวาเนี่ยนะครับก็จะมี
ค่ะ
18 กลุ่มวิสาหกิจนะครับอันนี้มาในนามของกลุ่มวิสาหกิจ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะมีเกษตรกรรายย่อยบางรายตามกลุ่มวิสาหกิจมาดูมาชิมลางว่าเวลาขายในกรุงเทพขายยังไงนะครับเรียนรู้ไปกับงานของเราด้วยนะครับสินค้าก็จะมีจากภาคเหนือนะครับตัวอย่างภาคเหนือเนี่ยเช่นกระเทียมดำ
โอ้ ค่ะ
นะครับ
เราอาจจะเคยเห็นกระเทียมที่เป็นกระเทียมขาวๆปรุงอาหารแต่ว่ากระเทียมดำมีความพิเศษ
ใช่ครับ เกษตรกรเนี่ยก็ปลูกขายนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นคนชั้นกลางหรือคนในกรุงเทพที่ชอบเลือกซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตจะรู้จักกระเทียมดำเป็นสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ที่มีราคาสูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ ช่วยในเรื่องของลดคอเลสเตอรอล
อื
นะครับแต่อันนี้เป็นกระเทียมที่มาจากกลุ่มที่เราผลิตในเขตสปก.ของเราเอง
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะมีจำหน่ายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ช่วงที่เป็นช่วงกระเทียมเนี่ยเราเอากระเทียมมาจัด
ค่ะ
รูปแบบที่รับรองว่ายังไม่มีที่ไหนทำ นะครับอันนี้ต้องมาดูตัวแพ็กเกจ
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่กระเทียมที่ผูกจุกขายธรรมดานะครับแล้วเราทำรูปแบบที่มันเป็นลักษณะเฉพาะอันต่อไปที่น่าสนใจเช่นเป็นส้มสายน้ำผึ้งของจังหวัดตากซึ่งส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยก็เป็นสินค้าที่คนโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยนิยมให้กันในช่วงเทศกาลสำคัญนะครับทางภาคใต้ก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากพัทลุงเนี่ยเป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากต้นสาคู
โอ้โฮอันนี้กำลังดังนะคะท่าน
นะครับ สาคูของพัทลุงก็จะเป็นต้นกำเนิดสาคูเป็นแหล่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพูดง่ายๆคือมันบริสุทธิ์นะครับแล้วมันไม่ได้ผสมแป้งอะไรลงไปก็เป็นสาคูที่คุณภาพสูงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทานสาคูที่อื่นอาจจะไม่เหมือนสาคูในเขตสปก.
อา
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะอีกอันหนึ่งของพัทลุงก็จะเป็นตะกร้าคลุ้ม
ค่ะ
ตะกร้าคลุ้มเนี่ยต้นคลุ้มเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับท่านอาจจะรู้จักตะกร้าหวาย
ค่ะ ค่ะ
ตะกร้าไม้ไผ่ ตะกร้าพลาสติกนะครับมางาน ปีใหม่ของสปก.ส่งความสุขเนี่ยท่านจะรู้จักตะกร้าคลุมแล้วอาจจะเป็น ตะกร้าชิ้นหนึ่งที่ท่านมีอยู่ในบ้านทางภาคอีสานเนี่ยก็มาหลายอันนะครับหลายรายการ
อีสานนี่คือเป็นพื้นที่ของประเทศไทยส่วนใหญ่มาก
ใช่ครับ
สินค้าก็มีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นสินค้าที่ทางสปกคัดเลือกมาแล้วมาอยู่ในงานนี้อย่างเช่นมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ อันที่ผมว่าเด่นสำหรับส่วนตัวอันนี้คุยที่ชอบเป็นการพิเศษส่วนตัวคือผ้าย้อมคราม
ค่ะ
ทีนี้พอพูดผ้าย้อมครามทั่วไปก็จะเป็นผ้าผืนสีฟ้าๆนะครับเป็นตัดเสื้อตัดนุ่งเป็นผ้าถุงผ้าคลุมไหล่
อ๋อ ค่ะ
แต่ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ผ้าย้อมครามของภาคอีสานจังหวัดสกลนครเนี่ยนะฮะ ทำเป็นกระเป๋าใส่ของเล็กๆน้อยๆของสุภาพสตรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วใช้ผ้าชนิดอื่นเข้ามาเย็บประกอบ
ค่ะ
พูดง่ายๆเป็นงานอาร์ตตัวนี้มากๆผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมซื้อเลยตัวผ้าย้อมครามของสกลนครตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
มีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็เป็นงานศิลปะผมมั่นใจว่าตัวนี้ถ้าทำตลาดดีๆเนี่ยส่งออกได้สบายๆนะครับไม่จำหน่ายเฉพาะในบ้านเรา
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในส่วนภาคกลางเนี่ยสินค้าเยอะที่สุด 11 จังหวัดมาเพราะว่าบ้านไกล
ค่ะ
ครับก็ขนมาเยอะหน่อยนะครับสินค้าดังๆก็จะเป็น กาแฟอาราบิก้าของฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรามีกาแฟแล้วนะฮะ
ค่ะ คืออันนี้ไม่เคยได้ยินเลยแต่เพิ่งทราบว่ามีปลูกได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าพอพูดถึงกาแฟก็จะเป็นภาคใต้กับภาคเหนือแต่ตอนนี้เรามีกาแฟอาราบิก้าที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาลองดู
คุณผู้ชมหลายท่านบอกโอ้โฮอยากได้อยากซื้ออยากมาเพราะว่าเชื่อว่าหลายท่านนะคะนอกเหนือจากทานเองแล้วการส่งมอบความสุขนะคะให้กับคนที่เรารักให้กับผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ดังนั้นการจะเดินทางมา พอจะแบบเล่าสู่กันฟังได้ไหมคะว่าถ้าจะเดินทางมาที่สปก.เราเดินทางมาด้วยวิธีไหนอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสปก.อยู่ริมถนนราชดำเนินอยู่ตรงสี่แยกจปร.ก่อนขึ้นสะพานพระราม
ค่ะ
8นะครับเพราะฉะนั้นรถเมล์ผ่านหลายสายแล้วก็สะดวก
เยอะมากเลย
พูดง่ายๆคือลงรถเมล์ปุ๊บเดิน3ก้าวเข้างานเลยนะครับไม่ต้องลงรถเมล์แล้วต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ค่ะ
นะครับอีกเส้นทางหนึ่งที่สะดวกมากๆก็คือเส้นทางเรือคลองแสนแสบนะครับนั่งจากจุดไหนก็ได้ที่คลองแสนแสบมีเรือผ่านแล้วก็มาลงที่ภูเขาทองเดินข้ามถนนมาก็ถึงงานเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะก็ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีมาไหว้พระที่ภูเขาทองแล้วก็แวะมาที่สปก.
ใช่ครับ ครับ หลายร้านค้าในกระทรวงเกษตรในของสปก.เนี่ยเราร่วมโครงการของรัฐนะครับคนละครึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
นะครับใช่ครับแล้วก็มีชำระเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สแกน QR Code
คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็น3วันที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยมาได้ทุกวันเลยนะเผื่อว่าวันนี้มาดูก่อนนะคะแล้วเห็นสินค้าแล้วนึกได้ว่าอะไรเหมาะกับใครนะคะมากันได้ทั้ง3วันแล้วก็สะดวกสบายอย่างที่ท่านรองเล่าให้ฟังว่าการเดินทางสะดวกมากมาช้อปปิ้งสินค้าดีๆมีคุณภาพนะคะในการเขาเรียกว่าส่งความสุขปีใหม่นะคะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรปี
ใช่ครับ
2564 และเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมก็จะมีความสุขด้วยวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นแบบนี้นะคะ ใครสนใจอยากจะไปช็อปนะคะ เตรียมตัวค่ะเตรียมสตางค์เอาไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะไปเลือกซื้อสินค้าได้ค่ะ ที่สปก.ถนนราชดำเนินนอกนะคะ จัดขึ้นวันที่ 23-25 ธันวาคม หรือว่าที่สปก.ทั่วประเทศนะคะ ก็จัดขึ้นวันที่ 30 ธันวาคม ถึงวันที่ 4 มกราคมค่ะ
รับรองได้เลยนะคะถูกใจผู้รับอย่างแน่นอนค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเช้าทางช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชนะทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เราได้เชิญเกษตรกร นะครับ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย มาชมมาศึกษาเกี่ยวกับการทำนาแบบอัจฉริยะ ทำไมเราใช้คำว่าอัจฉริยะ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนจาก การใช้คนมาใช้เครื่องจักรเครื่องมือเทคโนโลยี นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วผลผลิตที่เราน่าภูมิใจก็คือว่า1ลดต้นทุน วันนี้เป็นการยืนยันได้เลยว่านา1ไร่ที่ชาวนาประกาศไว้ว่าเคยทำนาต้นทุนที่ 5,500 บาท วันนี้เรายืนยันกลับมาเลยว่าทำตามที่ระบบอัจฉริยะเนี่ยไร่หนึ่งไม่เกิน 3,000 บาท ผลผลิตได้ไม่น้อยกว่าเดิมคือ 1,000 กิโลเนี่ยตามที่ตัวเลขที่เขาประกาศออกมาเลยว่าปทุมธานี 1,000 กิโลต่อไร่ต้นทุน 3,000 บาทกข79 ได้ 1,100 กิโลกข87 ได้ 950 กิโล นี่คือไร่ต่อน้ำหนักข้าวที่ได้ต้นทุนไม่เกิน 3,000